อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวัน จันทร์ที่ยี่สิบมีนาหกหกจ้า สามสหายมารอรับนะคะ นี่ดีใจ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  โปเต้ฮาเล่องุ่น เย้ดีใจดีใจดีใจ เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง จ๊ะเอ มาแล้วไก่กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวแม่เอาให้ ตะเอ พารวย พาชมกวางจ้า สวยงามบ่พี่น้อง นั่นน้องพารวยจ้า พารวย พารวย เด็กสิบวัน เด็กสิบวันนะครับ อันนี้น้องสิบน้องสิบเอ็ดนะคะตรงนี้ ยืนอยู่กับคุณแม่นะคะ บ่หูไผสิบสิบเอ็ดสิบสองเอ้ยสิบสิบเอ็ดได้พี่น้อง เนี่ย คือการขัด แต่ผู้นี้นี่มันจะเป็นตัวผู้จ้านี่ คนนี้ผมเป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้ครับ แม่หนูอยู่ไหนครับ ตาเอ ตาเอขอจับหน่อย ขอจับหน่อยใช่อะตอมไหม ใช่อะตอมไหมลูก หนูใช่อะตอมไหมคะ หนูใช่อะตอมไหมคะ แม่ใช้วิธีเรียกอะตอมหมดเนาะลูกเนาะ ใครๆแม่ก็เรียกอะตอมเนาะแม่จำไม่ได้เลยเหรอ แม่นี่จำลูกแยกลูกไม่ได้เลยเหรอ มาแล้ว มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว คนนี้ก็อะตอม แม่น้องพารวยครับเนี่ย แม่น้องพารวยครับ เดี๋ยวพ่อให้อาหาร ผมชื่อน้องพารวยครับ ปาพาลูกไปกินปะ พ่อยืนป้อนก่อนอย่าเพิ่งเข้าคอก เป๊บ เป๊บมามากินกับพ่อเร็ว มากินกับพ่อเร็วเด็กๆเร็ว เร็ว เร็ว อาหารข้นค่ะอาหารเม็ดของบัว
เพิ่นนี่คือบอกไปนี่
อินดี้
อินดี้
เข้าคอกไปลูกไป
อินดี้
เขาสิได้ออกไปก่อนได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นกะ บางโตกันเขาบ่ออกไปเพิ่นสิบ่เข้าจ้ะ รอเพิ่นเข้าคอก เพราะว่าจะปล่อยกวางเนาะค่ะ ไปไปลูกเข้าไปปะเข้าไปกินเด้อแม่ออกไปแล้วเด้อ แม่ออกไปแล้ว
บอกง่ายเยอะมันเนี่ย โอ้เหลืออีกตัวหนึ่งบอก
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ไป
โน่นไง เหลืออีกตัวหนึ่ง เอากวางเข้าคอกเพื่อจะปล่อยกวางพ่อยเพื่อจะปล่อยแพะจ้า ปล่อยแพะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้กะตรงข้อแค่นี้กันได้จ้า ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อุ้ยน้องพารวยตัวนั้น <laughs> เป็นตะไงให้บอพี่น้องน้องพารวยแข็งแหงอยู่ <laughs> จ้าจ้าฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า